สวัสดีค่ะ สวัสดีคนนะคะ ที่กำลังติดตามชมนะคะ ทางช่องจอนนี่ท็อปชาแนลนะคะ ค่ะวันนี้เราก็ พามาเลี้ยงแพะนะคะ ซึ่งตอนนี้เรามีแพะอยู่ซึ่งภาษา ซึ่งเรามีแพะอยู่ทั้งหมดตอนนี้นะคะ มีทั้งหมด 7 ตัวค่ะ6ตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ของเรานะคะ อันนี้ก็คือเป็นคุณสามีนะคะ สวัสดีค่ะหน่อย อ๋อบอก <laughs> อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ แองโก ผสมพื้นเมืองนะคะ อันนี้จะเป็น แพะที่ กินหญ้าเก่งมากค่ะ แล้วก็เลี้ยงลูกเก่งมากค่ะ ข้อดีก็คือ กินหญ้าเก่งค่ะ ให้ลูกดก นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ของเรานะคะ ส่วนพ่อพันธุ์ของเรานะคะ ก็จะเป็นพันธุ์คาราฮาริเลสนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็น ตัวโน้นนะคะ หัวแดงๆ ก็จะเป็นพันธุ์บอลูกผสมนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวขาวๆนู้นก็คือเป็นลูกผสมซาแนนนะคะ บอซาแนนนะคะ ซึ่งบอซาแนน จะให้ ลูก โตเร็วน้ำหนักดี เพราะว่า น้ำนมเขาเยอะนะคะ ส่วนบอก็จะเป็นแบบพวกเจ้าเนื้อเนาะ อันนี้ชอบตรงที่มันกินหญ้าเก่งนะคะ พันธุ์นี้คือกินหญ้าเก่งมากค่ะ ที่ผูกไว้ก็เพราะว่า มันเป็นตัวที่พาหมู่เลาะแลนเลาะ ก็เลยต้องผูกเพิ่นไว้ ผูกไว้ตัวเดียวเนี่ยคือจบเลยพี่น้อง นะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกของตัวนี้นะคะ ลูกของตัวแดงๆ คือเพิ่นให้ลูกแฝด อันนี้จะเป็นพ่อเขาจะเป็น แองโกแม่นบ่ เป็นบอแองโกที่ไม่มีเขานะคะ คือสอง ตัวนี้กับตัวนี้ เพิ่นจะบ่มีเขาตั้งแต่กำเนิดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้อายุได้ประมาณ 3 เดือนแล้วค่ะ 3 เดือนนี้คือ โตจะส่ำแม่ละ ก็ ถือว่า โตเร็วค่ะ เลี้ยงง่ายแล้วก็โตเร็วนะคะ ส่วนแม่เขาทั้งสามตัวนี้นะคะ ก็ทับตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะคลอดประมาณเดือนสิงหานี้นะคะ แล้วก็ติดตามชมว่าลูกเขาผลงานเขาจะออกมาเป็นแนวใด จะตัวใหญ่คือพ่อเพิ่นบ่ คือแพะตัวนี้คืออายุเพิ่งได้แค่ 10 เดือนนะคะ คือตัวใหญ่แฮงพี่น้อง ถ้าไม่ดูฟันก็คือไม่รู้นะคะว่าน้องยังไม่ถึงปีนะคะ พอเบิ่งโตจากหน่วยก้านโตเพิ่นนี่คือใหญ่แฮง ตอนไปซื้อนี่ก็คือแบบกะว่าคือจะสู้ราคาบ่ไหวนะคะ พอเฮาได้เห็นโตเพิ่นเนาะ มันกะบ่กล้าจะถาม เพราะว่าทุนเฮา เฮาบ่ค่อยหลายเนาะ พอเฮาเลยตัดสินใจถามเพิ่นว่า ผู้นี้เพิ่นขายโตเท่าใด พอได้ฟังราคาแล้วคือตกใจมากเลยนะคะ ก็เลยฟ้าวตัดสินใจซื้อแบบบ่ต่อเพิ่นพอบาท ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็ถือว่าเป็นแพะเลือดร้อยเลยนะ ถือว่าเป็นเลือดร้อยเลยนะคะ เพราะว่าพ่อแม่เขาก็คือเลือดร้อยเลยนะคะ ราคาพ่อแม่เขาก็ประมาณ 12,000 ไม่ใช่สิ หมื่นกว่าถึง 25,000 อัพเลยค่ะ อันนี้ไปเห็นกับตาแล้วก็เลยกล้าเว้านะคะ
ครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ที่อยากจะเริ่มเลี้ยงใหม่นะครับผม เฮาก็สามารถที่จะแนะนำได้นะครับ เพราะว่าประสบการณ์ของเฮาประมาณ 3-4 ปีแล้วนะครับ เข้าปีที่ 5 แล้วปีนี้นะครับ เฮาเลี้ยงมาแรกๆนะครับ ก็มีตายแน่นะครับ มีหยังแน่ มีป่วยแน่ รักษาทันแน่ บ่ทันแน่นะครับ ก็มากมายหลากหลายประสบการณ์นะครับ สำหรับคนที่อยากเริ่มเลี้ยงใหม่นะครับ สายพันธุ์ที่เฮาแนะนำก็ครับ ก็มีตัวนี้นะครับ ลูกผสมนะครับ ที่เป็นแองโกพื้นเมืองนะครับ ตัวนี้เขาจะแข็งแรงนะครับ ตั้งแต่ซื้อมาเลยไม่เคยเป็นโรคอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ว่าสิฝนสิหนาวนะครับ เพิ่นก็อยู่นำเฮามา เพิ่นสิบ่ค่อยได้ฉีดยานะครับ ที่ฉีดยาก็มีแต่แค่ยาบำรุงนะครับ แล้วก็ยาถ่ายพยาธิเท่านั้นนะครับ ที่เหลือก็คือบ่ได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้อง บ่มีไข้มีหวัดมีหยังนะครับ แต่ว่าถ้าจะเป็นตัวแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าลูกผสมหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นประมาณเลือดสูงนะครับ ตัวนี้เราไม่เคยบอกลูกค้าว่าตัวนี้เลือดกี่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เราไม่เคยนะครับ เพราะว่ามันบ่สามารถสิวัดได้นะครับ ทางการแพทย์ ทางการวิทยาศาสตร์ที่เขาอันนี้ออกมาเรียบร้อยแล้ว บ่สามารถสิวัดได้นะครับ ว่าเขามีเลือดบ่นี่เท่าใด จักเปอร์เซ็นต์นะครับ เฮาก็สิบอกแค่ว่าเป็นเลือดสูงนะครับ เลือดสูงเพราะหยัง เพราะว่าเบิ่งจากโครงสร้างนะครับ โครงสร้างของเขานะครับ โครงสร้างเขาก็จะล่ำนะครับ เตี้ยล่ำนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นเลือดสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นเลือดร้อยจริงๆนะครับ โครงสร้างเขาจะใหญ่มากนะครับ ขาแข้งเขาสิใหญ่ โครงสร้างเขาสิดีนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าเลี้ยงลักษณะส่ำนี้นะครับ ลูกผสมแน่ ว่าลูกสิเป็นลูกผสมบอ ลูกผสมแองโกพื้นเมืองนะครับ แล้วก็บอชาแนนนะครับ เขาจะแข็งแรงมาก พวกนี้จะไม่เคยเป็นอะไรเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เป็นหยังเฮาคือต้องเก็บไว้ เพราะว่าเก็บไว้หนึ่ง เฮาเบิ่งจากโครงสร้างของแม่พันธุ์นะครับ เฮาเอาพ่อเลือด ถือว่าเป็นเลือดร้อยเลยแหละนะครับ พ่อแม่เขาเป็นเลือดร้อยเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เขาออกมาเป็นคารานะครับ เฮาเก็บไว้เพื่อว่าเฮาสิเอาโครงสร้างมาใส่กับพ่อเลือดร้อยนะครับ ตัวนี้มันสิสามารถเฮ็ดให้ลูกแพะเฮาใหญ่นะครับ แล้วก็แข็งแรง แม่พื้นเมืองพ่อเลือดร้อยจั่งซี้ เวลาลูกออกมาถามว่ามันร้อยบ่ มันก็บ่ได้ร้อยนะครับ แต่ว่าเฮาเอาความแข็งแรงนะครับของรุ่นลูกเพิ่นนะครับ เพื่อสิใช้งานต่อไปนะครับ สมมุติว่าเพิ่นได้ลูกแล้วปุ๊บ ถามว่าเฮาสิเอาพ่อผสมลูกได้บ่ บ่ได้นะครับ พี่น้องบอกได้เลยนะครับ แม้แต่อ้ายกับน้องก็ยังบ่ให้ผสมกันนะครับ เฮาสิแยกออกนะครับ ถ้าเป็นลูกเพิ่น เฮาอาจสิเปลี่ยนพ่อพันธุ์ใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าสำหรับชุดหน้านะครับ สิประมาณอีก 4-5 เดือนข้างหน้านะครับ เฮาก็มาถ่าเบิ่งนะครับว่าลูกเพิ่นเนี่ยสิเป็นจั่งใดนะครับ ถ้าเพิ่นให้ลูกดีนะครับ มีตัวแม่มีหยังนะครับ เฮาก็สิเก็บเพิ่นไว้ ส่วนลูกเพิ่นเฮาก็อาจสิแยกไว้อีกลักษณะหนึ่งนะครับ เพราะว่าบ่ให้เพิ่นมาทับกันนะครับ ทางศัพท์ทางแพะเขาเว้าจั่งซี้นะครับ เขาเอิ้นว่าทับเนาะ ส่วนตัวแม่มันแม่พันธุ์เขาสิเป็นแม่บล็อกนะครับ ตอนนี้เฮาก็กำลังหาเพิ่มเติมนะครับ หาเพิ่มเติมแม่บล็อกประมาณแม่จั่งซี้นะครับ เหมือนกับบอนะครับ กับชาแนนอย่างนี้นะครับ ส่วนมากเราจะดูที่โครงสร้างเขานะครับ ถ้าโครงสร้างสูงใหญ่นะครับ เราก็จะเอานะครับ สำหรับนะครับ ราคานะครับ อยู่นี่นะครับ ก็เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับ
หลักพัน
คือจั่งหลักพันไม่ถึงหมื่นนะครับ เหมือนกับคู่นั้นคู่แฝดนะครับ ผู้นะครับ ตัวผู้ ถ้าชั่งน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณโลละ 100 กว่าๆนะครับ เขาสิได้น้ำหนักอยู่ประมาณ 10 13 14 โลนะครับ 3 เดือนนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ให้อาหาร หัวอาหารเป็นกิจจลักษณะนะครับ เฮาให้แค่เสริมเท่านั้นนะครับ แต่ว่าสำหรับแม่เขานะครับ เฮาก็เลี้ยงไว้เนาะนะครับ ตัวนั้นนะครับ คู่นั้นเราคิดที่ 5,000 นะครับ คู่ละ 5,000 ตกตัวละ 2,500 ตัวผู้นะครับ ถ้าใครที่อยากจะเริ่มเลี้ยงนะครับ หรือคิดว่าอยากหาพ่อพันธุ์ พอได้ทดลองซะก่อนนะครับ ก็เอาไปได้นะครับ โครงสร้างเพิ่นก็ได้เลยนะครับ ว่าเป็นบอแองโก สำหรับนะครับการแนะนำนะครับ แล้วก็ไอ้การถ่ายคลิปในมื้อนี้นะครับ ก็เป็นอีกจุดๆหนึ่งนะครับของคนที่สนใจนะครับ สนใจในการเลี้ยงแพะนะครับ ที่อยากจะหันกลับมาอยู่บ้านนะครับ พักผ่อนอย่างสบายนะครับ เราก็สามารถแนะนำให้คุณพอทราบข้อมูลเบื้องต้นนะครับ หรือว่าถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ไว้เลยนะครับ เฮาก็จะตอบได้นะครับ ว่าสนใจลักษณะแพะจั่งซั้นจั่งซี้ อยากได้แบบนั้นแบบนี้ เฮาก็สามารถที่ตอบได้ หรือว่าอยากเข้ามาเบิ่งนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เฮาสิบอกสถานที่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เฮาก็คงสิจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เจอกันอีกคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆ ไปครับ